ตึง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 เปิดเกมมาฟาร์มกันมาฟาร์มกัน เปิดเกมมาฟาร์มกันมาฟาร์มกันฟาร์มแล้วเซนนีก็ยังไม่พอใช่ไหมล่ะมาเสกเงินเซนีแบบ easy easy กับเจ๊น้ำกันดีกว่าเติมประหยัดเติมไวจัดเติมปลอดภัยชัดๆต้องเจ๊น้ำการค้าเปิดให้บริการมาแล้วหลายปีชื่อนี้การันตีความชัวร์แล้วก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับสนใจแล้วก็ทักที่เพจเจ๊น้ำการค้าได้เลยจ้า สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผม thorpido นะครับวันนี้ก็จะมาแชร์จุดถ่ายรูปลับนั่นเองนะครับปั๊มนะครับเลเวลสมุดผจญภัยนะครับเราจะได้ ปลดเลเวลนักผจญภัยกันเร็วๆนะครับเพื่อที่จะ เพิ่มความสะดวกสบายในการเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการ อัพ skill Stay Calm หรือว่า skill ที่เป็น all in one buff นะครับแล้วก็จะมีสมุดแดงด้วยนะครับที่นิยมทำกันนะครับอ่ะโอเคก็ก่อนอื่นก็คือต้องบอกว่าเลเวลนะครับของสมุดผจญภัยเนี่ยมันช่วยเรามากๆนะครับ ซึ่งวิธีการก็ตั้งแต่ตีมอนถ่ายรูปมอนนะครับทำอาหารฝาก หมวกฝากอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าการถ่ายรูปเนี่ยก็มันจะทำให้เลเวลเนี่ยขึ้นไวมากๆนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยนะ จุดแรกก็คือเป็นที่ Prontera Westgate นะครับด้านล่างนะครับเนี่ยเดินมาตรงนี้นะครับ เราก็ถ่ายรูปนี่เลยตรงบ้านตรงนี้นะครับ ปุ๊บ นี่นะครับ เราก็จะ ปลดล็อกนะครับในส่วนของนี่นะฮะ รูปนี้159เลยนะครับ ต่อมาจุดที่2จะเป็นเขาวงกตนะครับ ริเวอร์ลินนะครับให้มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปต้นไม้นี่นะครับ จะมีต้นไม้อยู่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บถ่ายให้ติดต้นไม้ครับปึ๊บ นี่อันนี้ก็จะ ได้จุดที่2ไปนะครับผม175 EXP เป็นไงเวล15เลยนะครับ ติด monster เนี่ยก็เหมือนได้ของแถมมาด้วยนะครับ ต่อมานะครับจุดที่3นะครับ ก็คือทางเข้าเขาวงกตนี่แหละนะครับ ได้เลยนะครับ นี่ก็จะ EXP ได้เพิ่มอีกนะครับ180นะครับแล้วก็พอนน็อตเนี่ยมีเยอะเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นตรงสะพานตรงนี้นะครับ ปุ๊บถ่ายติดสะพานก็เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้จะได้EXP อีก ชึบ180นะครับ จุดต่อไปก็จะเป็นตรงนี้นะครับ เยื้องมาทางซ้ายนิดนึงนะครับ เนี่ย ปุ๊บถ่ายหน้าผาฝั่งนู้นไปนะครับชึบ อันนี้ก็จะได้ EXP อีก180นั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็นจุดวาร์ปเข้าพรนอด้านบนเลยนะครับ เนี่ยมันจะให้ถ่ายติดบ้านนะครับข้างหลังนะครับปุ๊บแล้วก็ถ่าย จึ๊บเรียบร้อยอันนี้เราก็จะได้ EXP เพิ่มขึ้นอีกนะครับผม180นั่นเองนะครับ แล้วก็จริงๆมันมีจุดข้างล่างตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จริงๆไม่ใช่จุดลับอะไรนะมันก็มีไอคอนในแมปก็อย่าลืมมาถ่ายกันด้วยนะครับ ต่อมาเป็นแมป Ghost Ship นะครับเนี่ยจะอยู่ทางด้านนี้นะครับมาทางขวามือนะครับแล้วก็มันจะมี โต๊ะทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถ่ายโต๊ะทำงานนะครับ ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ นี่ ถ่ายติดไฮด้ามาด้วย ชืบอันนี้ได้อีก175นะครับ ต่อมาเป็น Under Cave นะครับ Under Cave เนี่ยอยู่จุดนี้เลยนะครับ นี่นะครับถ่ายให้ติด ต้นไม้ข้างหลังนะครับผม ปุ๊บเนี่ยติดมอนก็จะเป็นของแถมเนาะ โอ้191เลยนะครับ ต่อมาเป็น Under Temple นะครับ จุดนี้อาจจะต้องเดินถอยมาหน่อยให้มันติดประตูนะครับตรงนี้เนาะ ปึ๊บนะครับ อันนี้ก็จะได้นี่เลยนะครับปึ๊บนะครับ ติดรูปเฟนมาด้วยนะครับ ต่อมาจะขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะครับ จุดด้านบนก็ถ่ายให้เห็น ราชวังของโพไซดอนนั่นเองนะครับ นี่ติด monster ของแถมนะครับ191ปึ้งนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งอันนี้จะต้องวิ่งให้มาตกตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูป เรืออับปางที่อยู่ข้างหลังนะครับเห็นไหม ปุ๊บนี่นะครับ อันนี้วิ่งยากนิดหนึ่งนะ ปุ๊บแหมทำไปทำมาหรือว่า16แล้วนะครับ ต่อมาที่โยเนียนะครับ โยเนียเมลเทนนะครับซ้ายบน1รูปนะครับนี่เลย ชึบ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ขวาล่างนะครับ โอ้แต่จริงๆตกตรงนี้ก็ดีนะเนี่ย ว้าไอ้รูปนี้ผมยังไม่ได้ถ่ายเลย ชื่อ นี่ตรงนี้นะครับ น้ำตกโช ขวาล่างขวาล่าง ประมาณโซนนี้ ก็คือถ่ายให้ติดต้นไม้ต้นนี้นะครับ ชิบ นี่ขวาล่างนะครับ เพียบเลย โอ้อันนี้200เลยนะไอ้รูปนี้ ต่อมาเป็น Orc Dungeon นะครับ Orc Dungeon จะเริ่มที่ทางซ้ายด้านบนก่อนนะครับ ชื่อ นี่นะครับ ปึ๊บมันจะมีรูตรงนี้ถ่ายให้ติดรูตรงนี้นะครับ แล้วก็ ซ้ายล่างนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ ตรงนี้นะครับถ่ายให้ติดไอ้ปล่อง เนี่ยปุ๊บ ปล่องเนี่ยชึบนะครับ เสร็จแล้วก็เดินลงมาข้างล่างตรงนี้ก็จะมีจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น3จุด นี่ตรงนี้นะครับ โชะ เรียบร้อย นี่200 XP เนี่ยเห็นไหม ถ่าย3รูปนี้เป็นพันเลยนะครับ ต่อมาแมปโคโบลนะครับให้มาขวาล่าง ฟึบนี่นะครับถ่ายให้ติด นี่นี่ นี่ปุ๊บให้เห็นหน้า ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือขวาบนตรงนี้นะครับ นี่ก็คือถ่ายให้ติดน้ำตกนะครับ ขวาบนชึบ นี่2จุดนะครับ EXP ก็เกือบ500แล้วนะครับ ต่อมาเป็นกิฟเฟนดันนะครับจุดแรกก็คือตรงรูตรงนี้เลยนะครับ นี่ถ่ายให้มันติดก้อนหินสีฟ้าอันนี้นะครับ ต่อมาเป็น ด้านบนตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยถ่ายให้ติด บ้านผีสิงข้างหลังนะครับ จุดต่อไปคือขวาบนนะครับ เนี่ยจะให้ถ่ายลงศพอันนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือขวาล่างนะครับตรงวาร์ปแดงเลยนะครับ เนี่ยถ่ายให้ติดบ้านข้างหลังนะครับปุ๊บเรียบร้อยเนาะ เนี่ยสี่จุดนี้นี่ก็โหให้ เยอะมากนะครับเนี่ย ปุ๊บปุ๊บรูปละ300 300เนี่ยแป๊บเดียวจะอัพแหละ ต่อมานะครับจะเป็นแอนเฮลนะครับแหมมายาเกิดพอดีนะครับ จะเป็นจุดเนี่ยประมาณนี้นะครับ เยื้องไปทางด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับ ปุ๊บติดมายาด้วยไหม ติดมายาด้วยสบายเลย ก็อีกจุดหนึ่งนะครับ นี่เลยจะอยู่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับเป็น คล้ายๆซากศพของมายานั่นเอง เรียบร้อยนะครับ นี่ จุดนี้จุด200เลย เจอพิโอนี่พอดีนะครับมีคนตีอยู่ ขอถ่ายรูปหน่อยแล้วกัน โหแต่เขาหวดพิโอนี่เพียวๆเลยว่ะ อ่ะทีนี้จุดถ่ายรูปนะครับใน map ของSacred Desert นะครับก็คือจะเป็น warp ทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ warp ลงไปแอนฮิลนะฝั่งหนึ่ง แล้วก็จะมีข้างล่างตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ชึบ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงว่า EXP ได้เท่าไหร่นะครับ200นะครับ อันนี้ก็ได้200นะครับ โอ้18แล้ว ใกล้ความจริง ต่อมาพีระมิดชั้น2นะครับในนี้จะมี2จุดด้วยกันนะครับ จุดแรกก็คือพอออกจากวาร์ปมาเนี่ยก็ถ่ายตรงนี้เลยนะครับ ประตูนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ เฮ้ยมีเอลซิลิสด้วยเหรอผมสู้ได้ป่าวะ น่าจะยังไม่ได้นะ มานั่งจุดซ้ายเดี๋ยวนะจุดตรงนี้มัน อยู่ตรงไหน นี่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 นะครับ นี่มันจะมีรูปปั้นตรงนี้นะครับอนูบิสนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะได้อีก2จุดนะครับ จุดนี้ก็ นี่270เลย ปุ๊บนะครับ ต่อมาไปที่พายอนนะครับพายอนนี้ก็อยู่ด้านบนเลยนะครับ ปึ๊บนี่จะมีคล้ายๆโรงเตี๊ยมนะครับนี่นะครับ จุดนี้ก็ไม่ยากนะครับ อยู่ตรงกลางด้านบนเลยนะครับ238จุดต่อไปจะเป็นพายอนเคฟชั้น1นะครับนี่จุดแรกจะอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ นี่ให้เราถ่ายติด โคมไฟนะครับ แล้วก็จุดหนึ่งก็เดินขึ้นมาตรงนี้หน่อยนะครับ ปึ๊บมันก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่ให้เรา สามารถที่จะ ถ่ายรูปได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวนะอยู่ตรงไหนแน่ อ๋อนี่นี่นี่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บเป็นประตูนะครับ ต่อมาก็ลงมาด้านล่างนะครับมันจะมีต้นไม้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือให้เราถ่ายต้นไม้นั่นเองนะครับ ต้นไม้ดำนะครับปึ๊บ นี่อันนี้คือเพยอนเคฟ ชั้น1เนี่ยอันนี้ก็ได้3จุดแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนะครับ ต่อมาก็เดินลงมาชั้น2นะครับตรงกลางเลยถ่ายรูปพระพุทธรูปนะครับอันนี้นะ เสร็จแล้วจุดที่2ก็เดินลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับ จุด2นี่นะครับ ปึ๊บ จุดที่3ตรงรูตรงนี้นะครับเนี่ย ในแมปมันเป็นรูใช่ไหมแต่ความจริงมันให้ถ่ายต้นไม้นะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ จะอยู่ซ้ายมือด้านบนนะครับ ให้เราถ่ายบ้านหลังนี้นะครับ โชะเรียบร้อยนะครับ นี่4จุดนะครับโหนี่ก็ เป็นพันแล้วนะฮะ19แล้วนะครับโหนี่ ถ่ายไปชิวๆนะฮะ ต่อมาเดินมาที่เพยันเซานะครับนี่ตรงนี้นอกจากมีหีบแล้วก็จุดถ่ายรูปด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยให้ EXP ก็200กว่าเลยนะ ต่อมาก็จะเป็น Payon Forest นะครับขวาบนเลยนะฮะก็จะมี ถ่ายรูปนะครับก็คือตรงนี้ เป็นรูปปั้นหัวสิงโตนะครับนี่แล้วก็มีหีบด้วยนะครับใคร มีเวลาก็เก็บหีบได้นะครับ แล้วก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงกลางตรงนี้ นี่นะครับ ปึ๊บ โชว์นะครับ โคลอสเซียมนะฮะ นี่อันนี้ก็ได้อีก500นะ ชุบ ต่อมาจะเป็น Glass Helm นะครับไปที่ Outskirt ก่อนเลยนะครับ แล้วก็จะมี จุดตรงเต็นท์ตรงนี้นะครับเดินมาทางขวาหน่อยนะครับ เนี่ยอันนี้1จุดนะครับ แล้วก็เดินมาทางนี้นะครับก็จะมีอีก1จุด นี่นะครับถ่าย ต้นมะพร้าว สองจุดนี้เนี่ยก็ จุกๆเลยนะ289นะครับ ปึ๊บนะครับ ต่อมาเป็น Glass Helm นะครับ Glass Helm ให้มาเริ่มตรงนี้นะครับ ปึ๊บนี่นะครับจะมีต้นไม้ตรงนี้โชะ เสร็จแล้วเดินมาทางซ้ายหน่อยนะครับ ตรงวาร์ป ก็จะมีอีกหนึ่งรูปนะครับตรงนี้ เดี๋ยวนะ อ่ะโชะ ถ่ายอีกหนึ่งรูปนะครับ อ่ะหน้าวาร์ปอันนี้จะต้องเดินมาหน่อยนะครับ เนี่ยมันจะต้องให้ถ่ายเห็นโบสถ์ตรงนี้เห็นไหมฮะมันจะมีกระดิ่งข้างบนเนี่ย ครับแล้วก็ถ่ายโชะ นะครับ นี่ก็ได้อีกหนึ่งรูปนะครับ เสร็จแล้วเดินมาทางซ้ายนิดนึงนะครับ ตรงหน้าวาร์ปแดงเนี่ยมันจะ ถ่ายได้อีกหนึ่งรูปตรงนี้นะครับ โชะนะฮะให้ติดบ้านตรงนู้นนะครับ เสร็จแล้วเดินมาด้านบนนะครับ ก็คือถ่ายรูปดาบตรงนี้โชะ อ่ะแล้วก็ อีกรูปหนึ่งคือตรง วาร์ปบนตรงนี้นะครับ ชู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  อันนี้เหมือน ต้องให้ถ่ายติดข้างบนน่ะ ยากเหมือนกันไอ้รูปเนี้ย เห็นนะ หามุมแป๊บ ปึ๊บอันนี้ติดไหม ยากนะไอ้ตรงเนี้ย มันจะต้องให้ติดวาร์ปหรือยังไงนี่แหละ นี่จุดนี้ยากมากเลย เนี่ยมันจะต้องเป็นประมาณนี้นะฮะ เนี่ย EXP ให้เยอะเหมือนกันนะครับ เป็นรูปดาบ แม่นทางเข้าคลาวด์20แล้วนะครับ ปึ๊บแล้วก็ อันนี้ น่าจะเป็นไอ้รูปที่เราถ่ายนะ ต่อมาที่ Glass Helm Hall นะครับขวามือด้านบนนะครับ นี่นะครับถ่ายตรงนี้ ชึบ นะครับ ไม่รู้เหมือนกันมันมีอะไร <laughs> นี่รูปนี้ก็180นะครับ ต่อมาที่ Church Yard นะครับ อันนี้เนี่ยก็ มันจะให้ถ่ายวาร์ปแดงตรงกลางเลยนะแต่ผมขอหามุมหน่อยนะ ยากมากไอ้จุดเนี่ย หาจุดไหนสักจุดอะ นี่ต้องถ่ายแบบไกลๆเนาะ ให้เห็นอย่างนี้นะครับ ได้ละ ชืบนะครับ ต่อมาแมป ท่อระบายน้ำเนาะ culvert นะครับ ก็ขวามือด้านบนเลยนะครับ อันนี้มันจะต้องหันให้ติดกำแพงตรงนี้นะครับ ต่อมาก็ลงมาตรงกลางนะครับ แล้วก็ถ่ายให้ ติดเนี่ยฮะ ปุ๊บเครื่องจักรข้างหลังนะครับ จุดนี้ก็ได้อย่างละ180นะครับ โอเคต่อมาก็ที่แมป Chivalry นะครับหรือว่าคนก็เรียกว่าแมป Buddy Night นะครับแล้วก็จริงๆแมปนี้จะมีอลิสด้วยนะครับ นี่ครับจุดแรกเลยตรงนี้นะครับ นี่ครับจะอยู่ประมาณโซนนี้นะครับ ต่อมาเดินไปทางซ้ายตรงนี้นะครับซ้ายล่าง ทางซ้ายล่างก็ ถ่ายที่รูปปั้นนะครับตรงนี้ชึบ นี่นะครับประมาณโซนนี้แล้วก็อีกโซนนึงก็คือทางขวานะครับ ทางขวาก็ ไม่ต้องเดินเข้าไปก็ได้นะข้างนอกมันก็ซูมเห็นนะครับ ก็อีกจุดหนึ่งก็เดินมาทางนี้นะครับ จะต้องอ้อมหน่อยครับเข้าตรงนี้มาลงนี้นะครับ มาโซนประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็ นี่นะครับ ให้เห็น คุกข้างล่างอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ได้มาอีก4จุดนะครับชึบ ชึบ ชึบ ก็ ชึบนั่นเอง แล้วก็จริงๆแบบนี้มีอีก2จุดนะครับ นี่นะครับ ถ่ายเตียง เยื้องๆทางขวาบนหน่อยนะครับแล้วก็จะมีซ้ายบนตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ ซ้ายบนนะครับแล้วก็ ถ่ายรูปเลยนะครับนี่ กำแพง ไปไหนกำแพงเฉยเลยนะครับก็จะได้เพิ่มมาอีก2จุดนะครับ โชะ โชะนะครับ ต่อมาก็แมปสปาชายนะครับ Clock Tower B1 นะครับนี่นะฮะ พี่แกแบบ ยืนแบบอย่างเท่เลยนะครับ แต่ว่าจุดแรกที่เราจะถ่ายก็คือเดินมาทางซ้ายนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับถ่ายติดฟันเฟืองตัวนี้นะครับ ต่อมาก็เดินมาทางซ้ายนะครับเดินมาทางซ้าย มันจะมีแบบ จุดดำๆทางซ้ายตรงนี้นะครับนี่แล้วก็ ชึบถ่ายให้ติดรูปปั้นอันนี้นะครับ ปึ๊บเหมือนเทพทอเลยอะใช่ไหม ต่อมาก็เดินลงมาข้างล่างนะครับเนี่ยโซนประมาณตรงนี้นะครับ ชึบ นี่ถ่ายตรง คล้ายๆกับเป็นรอยแยกอะไรตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วลงมาซ้ายล่างเลยนะครับผมตรงนี้ก็มีหีบให้เก็บด้วยนะใครยังไม่เก็บก็ อย่าลืมมาเก็บกันครับ นี่ถ่ายรูป น่าจะเป็น อาเทนาหรือเปล่าไม่แน่ใจ เห็นเทพผู้หญิงก็อาเทนาไปก่อน แล้วก็มีจุดสุดท้ายนะครับประมาณโซนนี้ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนถึงบันไดนะ โซนนี้เลยนะครับจึ๊กๆก็ ครบแล้วสำหรับ แมปสปาชัยนะครับ เนี่ยปึ๊บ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 21แล้วโอ้โหเป็นไง ถ่ายชิลมาก ต่อมานะครับ Toy Factory ชั้น2นะครับก็คือ เข้าว้ามาปุ๊บก็ถ่ายได้เลยนะครับจุดแรกชึบ จุดต่อไปก็เดินมาทางซ้ายนะครับ นี่มันจะให้ถ่ายกล่องนี้นะครับ โจ๊ะนี่นะครับ ต่อไปก็เดินมาทางขวานะครับเนี่ยมันจะมีระหว่าง รอยแยกตรงนี้นะครับเนี่ยก็ถ่าย ไม่ติด ชึบนี่ถ่ายกล่องของขวัญตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เดินขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะครับ ชึบนี่แล้วก็เลยถ่ายได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ ต่อมาคำว่า love นะครับไปที่คำว่า love นะฮะ I love you นั่นแหละฮะ monster มันเยอะมากเลย ชื่อนี่นะครับ เนี่ยมันก็จะเห็นหมวกซานต้า3ใบนะครับ เอาละแล้วก็จุดสุดท้ายนะครับ มาตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ ชื่อนี่นะครับ ปึ๊บ อ่ะก็อันนี้จะ จุดลับเนี่ยก็หมดแล้วนะครับ คือถ้าใครถ่ายหมดนี่นะผมว่าแบบ อย่างน้อยๆขั้นต่ำอ่ะ ติด monster ติดอะไรพวกนี้นะ อย่างน้อยๆนะมันน่าจะต้อง เลเวลผจญภัยเนี่ยสมุดน่าจะไป21แล้วนะครับ ปุ๊บแล้วก็มันจะมี quest ขึ้นมานะ quest พวกนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมไปทำนะครับวัตถุดิบหลักๆที่จำเป็นก็จะเป็น Raccoon Leaf 2ใบนะครับ ก็อย่าลืมไปทำกันนะครับผม มันก็จะให้มารับ quest ตรงนี้นะครับ ปุ๊บเสร็จแล้วมันก็จะให้ไปที่โยเนียนะครับโอเคก็ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวไปก็ตัดจบแค่นี้เลยละกันที่เหลือเพื่อเพื่อนๆน่าจะเดินได้แล้วนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่า ใครจะดันเลเวลเพิ่มอ่ะก็มาทำอาหารได้นะครับ ทำอาหารเนี่ยก็จะได้แบบเยอะมากนะครับ เนี่ยทำไปเรื่อยๆเนี่ย เมนูหนึ่งก็ได้ตั้ง40เนาะแถมปลด status อะไรต่างๆด้วยนะครับอันนี้ก็อย่าลืมมานั่งทำกันนะครับ โอเคก็ลาไปก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ